โรคเหงือกและก็โรคปริทันนะครับเป็นสาเหตุหลักยอดฮิตอันดับหนึ่งนะครับของคนไทยนะครับที่ทำให้ต้องสูญเสียฟันไป สำหรับในบางกรณีนะครับถ้าเราเป็นมากๆนะครับในตำแหน่งฟันกรามด้านบนนะครับการติดเชื้อเนี่ยสามารถลุกลามนะครับขึ้นต่อไปยังไซนัสหรือโพรงอากาศข้างจมูกได้นะครับเราจะต้องมีการผ่าตัดถอนฟันออกก่อนที่มันจะทำให้เกิดการติดเชื้อเข้าไปยังไซนัสเพื่อที่จะเข้าไปซ่อมแซมนะครับปิดรูทะลุระหว่างแผลถอนฟันและก็ไซนัสเพื่อป้องกันการติดเชื้อย้อนขึ้นจากในช่องปากขึ้นไปอยู่ในโพรงไซนัสนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ต้องมีการประเมินนะครับตามดูอาการประมาณสัก สองถึงสาม อาทิตย์นะครับว่ามีอาการแทรกซ้อนใดๆเกิดขึ้นกับคนไข้หรือเปล่าในโพรงไซนัสนะครับสัญญาณของการเริ่มมีโรคเหงือกนะครับก็คืออาจจะมีเลือดออกตามไรฟันนะครับเวลาแปรงฟันนะครับหรือมีเหงือกบวมนะครับมีตุ่มหนองนะครับหรือเป็นมากขึ้นเนี่ยอาจจะเริ่มมีการโยกของฟันนะครับมีกลิ่นปากที่แรงนะครับ การมาพบทันตแพทย์ทุกหกเดือนเนี่ยจะทำให้คุณหมอสามารถตรวจถึงภาวะฟันแล้วก็ภาวะเหงือกในปัจจุบันนะครับว่ามีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับถ้าเกิดมีปัญหาเกิดขึ้นเนี่ยก็สามารถให้การรักษาได้ทันท่วงทีนะครับสำหรับคนที่ได้ดูคลิปนี้นะครับหมอก็อยากจะเตือนนะครับว่าการมาพบทันตแพทย์นะครับเป็นประจำทุกหกเดือนเพื่อตรวจเช็คสภาพฟันสภาพเหงือกเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับแล้วก็อาจจะทำให้เราสามารถเข้าไปแก้ปัญหานะครับที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับเพื่อจะป้องกันนะครับไม่ให้เราจะต้องสูญเสียฟันนะครับจะได้มีฟันเอาไว้เคี้ยวได้จนแก่นะครับ